สงขลาเหมือนเดิมนะครับมีการมอบทุนการศึกษามูลนิธิในเครือมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนื่องในวันการศึกษาจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่หอประชุมเปรมหนึ่งร้อยปีมหาวชิราวุธโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาครับนายสมนึกพรหมเขี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานมอบทุนการศึกษามูลนิธิในเครือมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนื่องในวันการศึกษาจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวชนาพรอือตระกูลศึกษาธิการจังหวัดสงขลาร่วมทางคณะผู้บริหารครูคณาจารย์นักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมครับ
สำหรับวันการศึกษาจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีนักเรียนเข้ารับทุนการศึกษาทางเพใน ยี่สิบห้า มูลนิธิ ยี่สิบเก้า สถาบันการศึกษา มีผู้สมทบเงินทุน ยี่สิบหก ราย รวมทางเพเนี่ย สามแสนห้าหมื่นแปดร้อยสี่ บาทนะคะ มีผู้รับโลนักเรียนทุนดีเด่น ห้า ราย โดยก่อนเริ่มพิธีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เดินเยี่ยมชมนิทรรศการ และก็นวัตกรรมทางการศึกษาด้วยสำหรับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันชะตาการของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้คนสงขลา และก็ถือโอกาสนี้ค่ะ แสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับรางวัลต่างๆในกิจกรรมวันการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยได้เน้นย้ำให้นักเรียนเนี่ยเป็นศิษย์ที่ดีของครู รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ แล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยที่ได้รับทุนเท่านี้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางด้านการศึกษา
อืม
ของตนเองนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่น้องๆจะได้นำทุนส่วนนี้นี่ทุนทรัพย์ส่วนนี้ไปต่อยอดในเรื่องของการศึกษาของตัวเองกันนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับ